พี่ยูอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเดือนหัวแต่ฮู้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ บ่าวแอก ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้ หวัดดีค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ทุกกำลังแรงใจพี่น้อง สวัสดีเด้อ สวัสดีทุกคน FC ทั่วโลกทั่วไทยพี่น้องเอ้ย สวัสดีพี่ยู สวัสดี AI Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ บ่าวแอด ป้าเดือนคิดถึง คิดฮอดคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นใดน้ำท่วมบ่ น้ำท่วมบ่ เป็นกำลังแรงใจให้เด้อ คันน้ำท่วมก็ได้ ป้าเดือนอยู่กรุงเทพฯ บ่ท่วมดอก หม่องป้าเดือนอยู่ ช่วงนั้นนั่นน้ำท่วมลพบุรี หม่องป้าเดือนอยู่ก็บ่ท่วมคือกัน ตอนนั้นท่วมบ้านนั่น เขาเอิ้นนั่น อิหยังล่ะ หวัดดีค่ะ 1 ล้านดวงใจ ทางพี้ 2 ล้าน ป้าเดือนขึ้นสองบ้านเด้อพี่น้อง ฝนตกสองสามมื้อติดกันยังตกอยู่เลย โอ้ ติ คันมีบ้านสองชั้น ขนขึ้นชั้นสองเด้อพี่น้องเอ้ย ขนขึ้นชั้นสอง เพราะว่าท่วมก็สิ ชั้นสองก็สิบ่ท่วมดอก ตามเห็นน่ะ อันชั้นที่แรกนั่นเห็นเขาเจ้ามิดหัวเลย คันชั้นที่สองบัดนี้ล่ะ คนสินิยมเฮ็ดเฮือนสองชั้นล่ะบัดนี้ ป้าเดือนก็สิได้เฮ็ดเฮือนสองชั้นล่ะ คันเฮ็ดใหม่ บ่เฮ็ดดอกชั้นเดียว ปกติเฮือนป้าเดือนก็มีแต่สองชั้นดอก มีชั้นเดียวตั้งแต่ตอนเฮ็ดให้ลูกแล้ว ป้าเดือนสิให้ลูกเปลี่ยนเฮ็ดสองชั้นนี่นี่ ลางเทื่อฟ้าฝนลมมา มันจั่งค่อยสิได้ขึ้นไปอยู่ชั้นที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ 1 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ต้องเฮ็ดเฮือนสองชั้นอีกจักหน่อย คนสินิยมเฮ็ดเฮือนสองชั้น เฮือนชั้นเดียว อันนั้นฝนตกมามันท่วมเนาะพี่น้องเนาะ ระบายน้ำบ่ทันท่วมเบิด คันเฮือนสองชั้นไคอยู่ เฮือนสองชั้นไคอยู่ ป้าเดือนก็สิได้หาเงินมาเฮ็ดเฮือนสองชั้นนั่นล่ะ ชั้นเดียวป้าเดือนบ่เอาดอก ป้าเดือนเห็นแล้ว โอ้ย น้ำมาแต่ละเทื่อมิดหลังคาเลยพี่น้องเอ้ย คันเฮือนสองชั้นก็ยังไคอยู่ ยังมีโอกาสได้อันนั่นอยู่ เพราะว่ามันบ่ท่วมฮอดอันชั้นที่สองเนาะ เฮ็ดตารางสูงๆ แล้วเฮ็ดชั้นที่สองเอา ขอบคุณ 2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง เดือนหัวแต่ได้อันนั้นตั้งแต่เช้ามา ป้าเดือนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เขาเจ้า แล่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เขาเจ้า บ่ทันได้เซามีแฮงจักเทื่อ อันนี้ก็ป้าเดือนก็ออกไปข้างนอกไปซื้อของมาไว้ถ้ากิน ซื้อหมากแตง ซื้อหมากบวบมาไว้ถ้าแกงกินพี่น้องเอ้ย ซอยเพิ่นซื้อหมากบวบหมากแตง เพราะว่ามันบ่มีหยังกินหลายค่ะ นั่นเนาะ เฮากินอึดกินอยากหลายก็บ่ดี เฮามาทำงาน เพราะว่าเฮาต้องใช้แรงงาน กินอึดกินอยากหลายก็บ่มีแฮงเฮ็ดเวียกคือว่าน่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย แฮ่งอึดแฮ่งอยากเท่าใด น้ำแฮ่งมาท่วมเนาะพี่น้อง ข้าวของก็บ่ยังจักเม็ด ท่วมคักท่วมแน่ ให้ดินสไลด์มากลบเบิด ข้าวของก็ได้ แต่เหลือโตนให้ เป็นกำลังใจให้สู้ๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้รัฐบาลกำลังแจกเงินหมื่น คันผู้ใดเฮ็ดบัตรคนจนก็ได้อยู่นั่นล่ะ ป้าเดือนเห็นนั่นเขาเว้าในทีวีดอกค่ะว่า โซเชียล ป้าเดือนก็ไปเปิดเบิ่งคือกัน เขาก็สิค่อยทยอยเฮ็ดเนาะ ซอยเป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ หวัดดีค่ะ เขยอุบล ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เพราะว่าป้าเดือนกดถอดกุญแจออกย้อนหยังติ ย้อนคนมาป่วนช่องป้าเดือน ป้าเดือนเลยถอดกุญแจออกเบิดเลย ผู้ใดเข้ามาก็ไปบล็อกเขาเบิด บล็อกเขาเบิด แต่ว่าก็ฮู้อยู่ดอกผู้บล็อก แต่ว่าป้าเดือนแฮ่งบ่ไป แฮ่งบ่เอาออกชุมชนให้